สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนทางภาคไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้ก็สาวผู้ไทยพาไปหาหน่อไม้ไร่ทุกคนมาเอ็ดหน่อไม้ดองไว้ไว้กินยามหน้าแล้งหั้นนะทุกคนมากับลูกชายสองคนคือเก่ามื้อนี้ เลขาหรือว่าคู่ใจทุกคน คู่ไปป่าไปดงไปโฮไปโซนไป เพิ่นชาวไทยก็อยู่ถึงแล้วชาวไทยลงมาหาอยู่ตามแคมโซนแล้วหาเราขึ้นไปเทิงพุ่นทุกคนเลย เบิ่งก่อนก่อนนี้คือว่าเอ็ด พยุพยาอยู่ เอาดงให้พี่อยู่ เอามือไปเอ็ดน้ำไม้ดอง หักเอามาแล้วชาวไทยก็ซ้อมทุกคนเลย ซ้อมเสื้อกระเป๋าไว้ ถือกระเป๋าข้างในได้ทุกคนมันนี่ ในกระเป๋ากระเป๋าหนึ่ง อ้าวทุกคนถ้าเผื่อผู้เฮามาเฮ้ยกำลังเจอสาวไทยก็ขอขอบใจหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดใส่กดติดตามเพื่อสาวไทยด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสาวไทยอีกคลิปต่อไป มื้อนี้ สาวไทยพามาหาหน่อไม้มื้อนี้
หาไม้โดดๆของเรา
ซ้อมเอามันจึงได้หลาย
ตอมได้หลายกว่า
หาเอาดงให้พี่ทุกคนเลย โอ้พื้นชูงแล้วก็ขึ้นได้
แม่แม่ ทำไมทำไม
เออ
ต้องอันเลยช่วยคน อันนั้นแต่มันนี้พร้อม แม่ ตัวพวกนี้จับมันนั่นพร้อม
อืม
จับมันนี่พร้อม ไม่เห็น
ได้ละ
นี่จับมันนั่นพร้อมจับมันจับมันแม่ฮักเอา
อืม
โบแม่เก่งกะลี น่าจับมันนะนะ อายุบุ
<coughs> โอ้ มันกำลังขึ้น เอาแต่ตัวมันยาวทุกคนเลย สาวไทยเอาแต่ตัวมันยาวค่ะนะตัวมันต่ำก็เอาคือกันทุกคนแต่สาวไทยเลือกเอาดงห้าวๆตัวต่ำนะ ว่าตัวต่ำนะสาวไทยเอามือต้มจ้ำแจ่วกินแต่ว่า ตัวเหวนี่สาวไทยเอ็ดน้ำไม่ดองทุกคน หักหน่อไม้รัวๆเลยค่ะ กอหนึ่งออกจะเคยนอกทุกคนเอ้ย ออกลาย ตัวต่ำก็ได้นะ นี่ตัวต่ำ
ไม่เอาวะนี่
เอาเลย
เอาวะ
อืม
ครับปะ เอา นี่หน่อไม้เขาห้ามาได้ ลายลายวันนี้ไก่เยอะมาเอ็ดว่าแบบ
ถึก ซ้อม
ซ้อมเนาะ
มันจึงมีนัก เอาแบะมือ
ลูกลูกมีหูซ้อมแม่ว่าแต่เมื่อกี้ลูกลืมตลอด
บ่
ว่าซ้อม <laughs> ลูกลืมตลอด
สบายเอามือไปแล้วใบ มันจึงไม่ได้นัก
มีได้นักลาลาได้ลายพร้อมเนาะ
อืม
แบบนี้ บอนนี่กับหน่อไม้ลาย เขาว่าอย่าได้นะแม่อย่าได้หน่อไม้ยาวยาว ได้แต่หน่อไม้ยาวๆหน่อไม้แบบจ่อยๆกะมันสูงมันยาว
หน่อไม้ต่ำก็ได้อยู่ทุกคนเลยแต่ว่า แต่ว่าสาวไทยเอาหน่อยหนึ่งเอาพอได้มือต้มกินฮะนะ อ่าสาวไทยเลือกเอาแต่ดงยาวส่วนลายเพราะว่าอย่ามือเอ็ดหน่อไม้ดอง ดีอ่า เอฟ ซี ว่าเอาดงตัวมันเหี่ยวนะทุกคน สาวไทยก็เลยยีลองเลือกเอาตัวดงตัวมันเหี่ยวเอามือเอ็ดลองมืออีเอ็ดลายสูตร
เขาว่าจะได้หน่อไม้ยาวกะมันออกมาเฮือยาวๆเลยบอนนี้เนาะ หน่อไม้น้อยๆกะหน่อไม้จ่อยๆกะมันยาวเนาะ แม่เนาะ
อืม
เอ็ดแบบ
คนห้า
แม่เอ็ดแป๊บเดียวกะเยอะหมดเลยเอ็ดเดียว
คน คนห้ามีลายแหละ คนห้ามีลายแล้วมันอันนั้น
คนทำไม่ไรมา
มันขึ้นสูง
มันมีจุง
อืม
กายอย่าห้าหน่อไม้ไปเรื่อยๆจนได้ครึ่งหนึ่งกระเป๋าบางเทื่อก็เต็มกระเป๋า พอได้ แก่ไปได้หย่อไปได้นะแม่เนาะ หย่อไปได้แก่ไปได้
เอาทำที่เขาเอาได้แหละ
เออเขาหย่อไม่ได้กะพอสำนั้น
อืม ยอมไม่ได้ก็ไม่เอา
เออ
นี่เบิ่งโดนจ้ะ
อะไร
มันเป็นไป
โอ้เป็นสายเขาไม่เห็นเสยเนาะเป็นสายเขาไม่เห็นเสย
แบบนี้ซับเอามือไปต้ม
เออสามารถไปต้มค่ะ
เฮ้ย
นี
ต้ม่จำแจ่วตัวนี้
จมจำแจ่วแซ่บเนาะ
อืม
แบบนี้ นี่แป๊บเดียวก็ได้ไล่อยู่เนาะ
อืมจ้ะ
แล้วเฮาห้าห้าพอได้ยกได้กับมือเนาะ
อ่าทุกคนทุกคนอะไรบง จะมันสับ
เริ่มกินน้ำไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไป
อืม ตรงนี้อีก อีก น้องงาม โอ้น้ำใสเย็นขนาดเลยน้ำ แต่ก่อนน้ำไม้หมดเลยเลยทุกคนป้าทุกคนนอมันกำลังออกน้อยบง ฮะ เอาเอาแต่ตัวมันชุ่มนะ แต่ปลาทำให้ไล่ทุกคนเอาแค่นี้ มึงนี่มันออก โอ้ตัวนี้แห้งออกโอ้โห คุณแน่โอ้สับเอาทุกคนนี่เอามือต้ม ดงแบบนี้ค่ะเอามือไปต้ม
เออ
นี่แซ่บดอกแบบนี้นี่นี่
อืม มีอีกอันหนึ่ง
อืม นี่ดูขาวๆแบบนี้เขาต้มจำแจ่วกะปินี่แซ่บแบบนี้
แซ่บแบบนี้แบบเลือกก็แซ่บ
ป้าอยู่ที่อีก
ฮะ เลือกเป็นพุ่งเลย แม่ไปแบะอันนั้นนะนะ แบะหน่อไม้มา แม่ ซ้อมอีกบอกคือเอาเสื้อทงเลยอันนี้
ซ้อมเอ้ยหนัก
ซ้อม เอามีดออกมาซ้อมซ้อมซ้อม ซ้อมไวๆ แม่มาแม่ มันมันก็จะทั้งหมดทั้งหมดเขาก็มา เขามองไม่เห็นเลย แม่เอาเลยนะนี่นี่แม่ เมื่อกี้หมดหมดตอมอ่ะมันเขาไม่เห็นมันเลย
มา ไม่หักเอา
ไป
หนอตุ้ยตุ้ย นี่ทุกคนถ้าอีดกรเนี่ยได้แต่ชีหนอ บัดซับไปซับมา ได้หอดซองสี่หกเจ็ดหนอทุกคนเลยนี่
เก็บหน่อย
ได้หอดเจ็ดหนอ
ตะเบียนหนึ่งเฮงหนึ่งเฮ
ไป
ปะปะปะ
ป้าทุกคน ก่อนนี่แห้งลาย หนึ่งหนอ สอง สาม สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
เก้า
เก้า
เลยอันนั้นดิ สิบนี่
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสองสิบสามเอาไปไว้ลูก
สิบสอง
สิบสามสิบสี่
สิบสี่นี่สิบสี่ สิบห้า
สิบห้า
สิบหกนะ สิบหกอะ
สิบหก
เจ็ด
สิบ เจ็ดเอาเอาเก้า
แปดนะสิแปด
เก้าเอาเซอร์นะ เอาไปกองกันสิบเจ็ด สิบแปด นี่ทุกคนเฉพาะจุ่มนี่ได้นี่สิบแปดหน่อ หันกอตัวมันออกทุกคนเลยเครื่องกระเป๋าเลยนะไม้เขาทุกคนเลย
อยู่พอวะนี่
นี่เฉพาะจุ่มนี่ทุกคนหน่อไม้นี่ ที่มาลูก
ไปเยอะมือก่อนบ่อยเลย
อันเช้าผู้ไทยห้าแล้วไม่ได้ซ้อมห้ายัดใส่กระเป๋าเลยเนี่ยโอ้ยลายทุกคนเลย หน่อไม้ อันนี้เขาห้าเราซ้อมไปน้ำเด้มันก็เลย มันมีได้ลายไปเลย แต่ว่ามันหนัก
ไม่ได้ลายแต่ลายพร้อม งงอ่ะ
เพราะว่าเขาจีบให้มันเป็นระเบียบเลย
แม่ ตัวมือนี่มันตัว
มัน
มาลายที่สุดเขาเคยเห็นเลยเนาะ สามก่อสี่ก่อเขาสามก่อเนาะ เขาไม่เคยเห็นหน่อไม้ที่ลายที่สุดในสามก่อเนาะ ไม่เคยเลย เห็นแต่ครั้งแรก
ดงไม้ตุยตุยอีก
ตุยตุยเอ็ดเอ็ด ยังไม่ก่อนบ่ไม่เอ็ด แม่ แบบนี้กากายครึ่งหนึ่งเลยเลย
เห็นหอยเขาเจ้าหายเลยทุกคนเลย แต่ว่าหน่อไม้มันลายฮะนะ
เขาเขา
เขาเจ้าเลยหาเอามีเบิด แบบกอตัวเขาเจ้าหาแน่แบบ มันก็มีได้ฮะนะ เพราะว่า มันลายเขาเจ้าหาไม่โททุกคนเลย หน่อไม้มันก็ลายค่ะมันออกกอหนึ่งโอ้จีกระจอกัน ถ้ามันได้ออก
นานนานนานเอาอีกแล้วเอาอีกละ เห็นอีกแล้ว ให้เห็นปะ
มัดเขาหาแล้วแถวนี้
มาเขาหาแล้ว
เขาหาไปก่อนเขาเลย
หาปอนเข้ามาตับลัง
โคตร เอ้ย
เฮิมมาเจิม สู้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  ไป อยู่ต่อ แม่หน่อไม้แม่บูแม่
ว่าไม่เอาเลยทุกคนที่ว่าทำไม
แม่ไม่เห็นบ่นี่ โอ้แม่ไม่เห็นบ่นี่อยู่เคยๆคอยบอกอย่างนี้เห็น
มันยังออกลายอะไร มันอยู่โกงผลเอามีหูซ้ำ
นั่นน่ะ แม่ไม่เห็นบ่เมื่อกี้
เห็นอยู่ยังไม่เอาเลย
ไม่เอา
คันเราไม่เอามันก็ขึ้นเหวเบิดทวนเลย ขึ้นเป็นลำไม้เบิด นี่ตัวนี้ก็ขึ้นเป็นลำไม้แล้วตัวนี้ก็
เขาไม่เอาเนื่นเป็นลำไม้ไปแล้วเขาเยอะเอาละแต่เขาไม่ได้เอาหรอก เอาเต้เนาะ แต่น้ำปรุงมันนี่
กอเดียวนี่ก็บ่ มันออกทุกคนเลย ละลาย
เขาชื่อกบอันนี้มา
ย่างไปนำทางมือ โอ้ยมือเลยย่างขึ้นมาตาม นำแขมัน เห็นนี่เลยทุกคนเลย คันเห็นอะไรมันอดใจไม่ได้นะ ขนาดย่างหมาได้เลย พอย่างยมือเลย ยังอดใจไม่ได้
พิมพ์ไปมันก็เป็นหางไม้มืด เนาะ และหางไม้ล่าลายมันกลายเป็นเนาะ
คือทอดแบบบัดบัดยามแรงค่ะทุกคนบัดยามแรงแล้วห้าเป็นแบบนี้มันไม่ได้ทุกคนมันขึ้นเหวเบิด มันขึ้นเป็นลำไม้ไปเลยนะ เขาเยอะห้ากินไม่ได้พยายามแรงนะ มือทุกคน ครึ่งกระเป๋า มึง
เอา
อืม
หักแล้วเย็นเลยเลย
เบิ่งมันออกโอ้ ค่อยค่อยหยาพุ่น ป้าตัวนี้ขึ้นเหวตัวนี้
ตัวนี้จนเป็นห้าไม้เนาะ
ก็อยู่พอกระเป๋าไม่ได้ทุกคนได้เบิ่ง
แม่ อีกหนึ่งนี่แม่ ภาษาคนหมดเลย
เห็นเห็นเห็นนอนอ่ะ
ตีนคน
ตายเลยนอนมันยกไม้นั่น โอ้บักอันนี้ เออ เปิดทุกคนตัวมันเหวเลยจ้ะนะกอง นี่ตัวมันมีเหวกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คุณโอ้นับก็มีคู่ทุกคนเลย ขามันออกลาย นี่ไปกอเดียว พอดี เกือบจะเต็มเป่าทุกคนเลย พอแหงแบะลงแล้วบัดนี้ จักหนูจักหินไปจักหมด ถูกแล้วทุกคนเลยหาหน่อไม้นี่แต่ว่าเขาจำเป็นฮะนะ หาเอาไว้กิน ยามเยอะ คันไม่ดิ้นหล่นเพิ่น จักได้กินเฟอ
แม่
เอ้ย โอ้ย
โอ้ง่ายใหญ่อันนี้
นะ บอก
นี่จ้วง
ไอ้จี
ง่ายใหญ่
เกือบเต็มเป่า
เดี๋ยวเมื่อยละ
เออ
อู้
ทำไม
ไม่
ตอนนี้ชาวไทยกลับมาฮอเธอเลยทุกคนเลยก็อาบน้ำอาบไหนพอคันคายแหง เบิ่งหน่อไม้อะก่อน ว้าหน่อไม้ค่ะ
โอ้ ใหญ่ลีไล่ลีนะ เป็นกล่องเป็นกล่อง บันนี้
คันขายขนาดเลยได้ทุกคนหน่อไม้ลายนี่นะ
เอ้ย
วันนี้ชาวไทยก็จะใบ โดงตัวผู้แบบห้าวๆเขาก็ยึดต้ม
ไปแล้ว
แต่โดงตัวผู้ที่ชาวไทยก็ยึดใบใบเอ็ดน้ำไม่โดง คันว่าชาวไทยเอ็ดมืดนี่นะคันว่ามันไม่เน่าตันทุกคน กินได้ฮอตปีหน้าเลย
หิวอ่ะ เฮ้ยเป็น เอปเปิ้ลก็ว่า ไอ้หลองมึงไอ้ใส่ เปิด ฮะ
บายเซนนี่เลย สบาย มีทานทุกเปิดมันนี่ใส่กระเป๋าลง
ก็ไอ้มีไอ้ เดี๋ยวไปมียาว ไอ้มีไอ้
คันคายคันคายยาซะ
เดี๋ยวไปมีได้
คันคาย
ขาย
อาบน้ำแล้วเลย
ขาย เล็บเล็บไอ้มีได้ครับ
แลใบ ก็ได้
นี่ เด็ก
เจ็บเปอร์เจ้า
นี่เด็กเหงา
เล็บยาว
เจ็บยาว
นี่
โอ้โห
อันนี้เด็กกินกันนี่นี่นี่เด็กอย่างกิน
เป็นพี่มันดอกเป็นพี่ขอมันดอก
แน่แน่แน่มึง
เฮ้ย อยู่บ่อนอันโฮโผนนะ ตัวผู้คอยเว้านะแฮน ย่านอยู่ได้เฮ้ย แต่ว่า เห็นหน่อไม้ปองเขาอยู่คนยาไอ้มันชิบโด่งอันนั้นน่ะ
เอา
ไม่ย่านมัน
ยานที่พอสิมีขึ้น
แต่ก็ย่างเขาเอาซับเอาคอยกับกาวนะแล้วเลยทุกคนเอ้ยใบหน่อไม้นะ นี่ ยังไม่ได้ล้าง ใบเชอสวิงเอาไม้บอเชอได้หลายเติบทุกคน โอ้ได้จากเทระทงพอแหละนี่ แล้วก็ได้หน่อไม้ต้มพอทุกคนนี่ต้มกินมื้อค่ำตัวนี้ ได้เต็มหม้อตัวนั้นชาวไทยก็ค้างหม้อก่อนทุกคนค้างหม้อต้มน้ำ ต้มน้ำเย็ดหน่อไม้ดองนั่นแหละ นี่ตอนเช้าไทยเอ็ดชุดก่อนนี่ ได้ห้าทง นี่ทุกคนเปิดมัน <laughs> เปิดมันก็ได้โอ้กระเป๋าเติบหนึ่งคุณเปิดมันลายเปิดมันทุกคนเลย เงินเปล่าผู้ไทยกำลังเอ็ดเปิดมัน เอ็ดเปิดเฮ้ย
ตัดมันต้น
ตามเป็นต้น
ตัดมันสับปะหลัง
ปลา
โอ้ย
คุณน่ะ เออครึ่งหนึ่งเฮาคกครึ่งหนึ่ง
มาได้กินกันเด้อ เคยกินจะบ่
หน่อไม้ทงหอกันแล้วเรียบร้อยทุกคน ได้สองสี่หกแปดสิบธงสิบธงทุกคน ชาวไทยห้าหน่อไม้ เครื่องกระเป๋าทุกคนมาใบออก แล้วก็ ต้ม อ่าต้มกินแน่ต้มกินกับหม้อนึ่งนึ่งแล้วก็เอ็ดหน่อไม้ดอกได้สิบธงทุกคนเลย ธงละโหลละโหลฮะนะ ได้สำนั่นแหละหาหมาตะอือตะแอะฮะทุกคนคันว่ามันมีเน่ากะเออกะคุ้มอยู่ทุกคนคันมันเน่ากะมีคุ้มทุกคน <laughs> เอ้าก่อนอื่นกะถ้าเผื่อเฮาเบิ่งสาวไทยกะขอขอบใจหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสาวไทยเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไทยเอ็ดคลิปต่อไปสบายดี